แล้วเราจะทิ้งพลังลบอย่างที่คุณว่าได้อย่างไร ด้วยการโยนมันทิ้งไปน่ะสิ คุณทิ้งถ่านร้อนฉ่าในมืออย่างไร คุณโยนกระเป๋าที่หนักอึ้งและไม่มีประโยชน์ทิ้งไปอย่างไรก็อย่างนั้นแหละ นอกจากนี้ยังทำได้ด้วยการตระหนักรู้ว่า คุณไม่อยากทรมานกับความทุกข์ หรือแบกภาระอีกต่อไป จากนั้นก็ปล่อยวางมัน จิตที่ขาดความรู้ตัวระดับลึกอย่างตัวทุกข์หรือความเจ็บปวดฝังลึก เช่นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก จำเป็นต้องถูกแปรสภาพด้วยการยอมรับมัน พร้อมกับความรู้ตัวทั่วพร้อม คงความใส่ใจต่อเนื่อง ในทางกลับกัน หลายรูปแบบของจิตที่ขาดความรู้ตัวระดับปกติ คุณสามารถโยนมันทิ้งไปได้แค่รู้ว่า คุณไม่ต้องการมันหรือไม่จำเป็นต้องมีมันอีกแล้ว เมื่อคุณตระหนักว่าคุณมีทางเลือก ว่าคุณไม่ได้เป็นแค่ปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติจากจิตที่มีเงื่อนไข ซึ่งทั้งหมดนี้คุณต้องเข้าถึงพลังแห่งจิตปัจจุบันให้ได้ เพราะถ้าขาดสิ่งนี้แล้วคุณย่อมไม่มีทางเลือก ถ้าคุณเรียกความรู้สึกบางอย่างว่าอารมณ์ลบ คุณไม่ได้กำลังสร้างขั้วของความดีความชั่วในใจ อย่างที่คุณอธิบายมาก่อนหน้านี้หรือ ไม่เลย ขั้วเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแล้ว ตั้งแต่ตอนที่จิตของคุณยังมองปัจจุบันว่าเป็นสิ่งไม่ดี แล้วการตัดสินนั่นก่อให้เกิดอารมณ์ลบ แต่ถ้าคุณเรียกมันว่าอารมณ์ลบ คุณไม่ได้จะบอกหรือว่ามันไม่ควรเกิดขึ้น ว่ามันไม่เหมาะที่จะมีความรู้สึกพวกนั้น ฉันเข้าใจว่าเราควรปล่อยตัวเองให้รู้สึกถึงอารมณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้น มากกว่าจะตัดสินว่ามันไม่ดี หรือบอกว่าเราไม่ควรมีความรู้สึกแบบนั้น มันไม่เป็นไรที่พวกเราจะรู้สึกไม่พอใจ โกรธ ขุ่นเคือง อารมณ์เสีย หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่อย่างนั้นเราจะเก็บกด เกิดความขัดแย้งภายในหรือปฏิเสธ ทุกอย่างก็โอเคแล้วอย่างที่มันเป็น แน่นอนเมื่อเกิดรูปแบบของความคิดความรู้สึกหรือปฏิกิริยาตอบโต้ขึ้นให้ยอมรับมัน คุณยังไม่รู้เท่าทันมากพอที่จะเลือกในตอนนั้น นั่นไม่ใช่การตัดสินแต่เป็นข้อเท็จจริง ถ้าคุณมีทางเลือกหรือตระหนักรู้ว่าคุณมีทางเลือก คุณจะเลือกทรมานหรือเบิกบาน สบายใจหรือว้าวุ่น สงบหรือขัดแย้ง คุณจะเลือกความคิดหรือความรู้สึกที่ตัดคุณออกจากความผาสุกอันเป็นธรรมชาติที่แท้ในตัวคุณ หรือตัดคุณออกจากความเบิกบานของชีวิตภายในหรือเปล่าล่ะ ความรู้สึกเหล่านี้ผมเรียกมันว่าอารมณ์ลบหรือพลังลบ ที่แค่หมายความว่าไม่ดีไม่ใช่ในเชิงว่าคุณไม่ควรทำแบบนั้น แต่แค่เป็นสิ่งไม่ดีเฉยๆ เหมือนความรู้สึกปวดท้องน่ะ เป็นไปได้อย่างไรที่ลำพังแค่ในศตวรรษที่ 20 มนุษย์สังหารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองมากกว่า 100 ล้านคน มนุษย์สร้างความเจ็บปวดต่อกันได้มากมหาศาลขนาดนั้น เป็นสิ่งที่เกินกว่าที่คุณจะนึกภาพได้จริงๆ นั่นยังไม่รวมถึงการใช้กำลังทำร้ายกัน ความรุนแรงทั้งทางกายใจและอารมณ์ ไหนจะความทรมานความเจ็บปวด ความโหดร้ายที่ยังคงกระทำต่อกัน อยู่รวมถึงต่อสิ่งมีชีวิตอื่นทุกวี่ทุกวันอีก ที่พวกเขาทำแบบนั้นเพราะเข้าถึงธรรมชาติที่แท้งั้นหรือ เพราะเข้าถึงความเบิกบานของชีวิตภายในงั้นหรือ ไม่ใช่แน่นอน มีแต่คนที่จมลึกอยู่ในพลังลบที่รู้สึกเลวร้ายมากจริงๆ ถึงสร้างสถานการณ์อย่างนั้นได้ ซึ่งสะท้อนสิ่งที่พวกเขารู้สึก พวกเขาทำลายธรรมชาติ ทำลายโลกที่ค้ำจุน ซึ่งพวกเขาอยู่ตอนนี้ แม้นี่จะฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่มันเป็นเรื่องจริง มนุษย์บ้าคลั่งได้อย่างร้ายกาจ เป็นสายพันธุ์ที่ป่วยมากจริงๆ นี่ไม่ใช่คำตัดสิน แต่เป็นความจริง และมันยังจริงที่ว่า ยังมีความดีซ่อนอยู่ภายใต้ความบ้าคลั่งนั่น การเยียวยาและการช่วยเหลือพร้อมอยู่ตรงนี้แล้ว กลับมาประเด็นที่คุณว่ามันเป็นความจริงที่เมื่อคุณยอมรับอารมณ์ขุ่นเคือง หงุดหงิด โกรธอื่นๆ คุณย่อมไม่ถูกบีบให้แสดงอาการออกมา อย่างหน้ามืดตามัวอีก แถมยังมีแนวโน้มว่าคุณจะแสดงอารมณ์เหล่านั้นกับคนอื่นน้อยลงด้วย แต่ผมสงสัยว่าคุณจะไม่ได้หลอกตัวเองใช่ไหม เมื่อคุณฝึกยอมรับได้ระยะหนึ่งแล้ว อย่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้ คุณควรต้องก้าวสู่ขั้นต่อไป ที่หยุดสร้างอารมณ์ลบ ไม่อย่างนั้นการยอมรับของคุณก็คงเป็นแค่ป้ายในใจ ที่ยังคงปล่อยให้อัตตาทำอะไรตามความพอใจด้วยการสร้างทุกข์ และยิ่งทำให้คุณแยกตัวออกจากคนอื่น จากสิ่งแวดล้อมและจากปัจจุบัน อย่างที่คุณรู้การแบ่งแยกเป็นรากฐานความเป็นตัวตนของอัตตา การยอมรับอย่างแท้จริงจะเปลี่ยนความรู้สึกพวกนั้นทันที และถ้าความรู้สึกลึกๆจริงๆว่าทุกอย่างโอเค แล้วอย่างที่คุณบอก ซึ่งแน่นอนว่ามันถูกต้อง แล้วคุณจะมีความรู้สึกลบพวกนั้นได้อย่างไรตั้งแต่แรก ถ้าคุณไม่ตัดสินไม่ต่อต้านสิ่งที่มันเป็น ความรู้สึกลบย่อมไม่เกิดขึ้น ในใจคุณคิดว่าทุกอย่างโอเคแล้ว แต่ลึกๆคุณไม่ได้เชื่ออย่างนั้น รูปแบบเดิมๆของความคิดและอารมณ์ที่คอยต่อต้านจึงยังคงอยู่ และนั่นทำให้คุณรู้สึกแย่ แต่นั่นก็โอเคเหมือนกันนะ คุณกำลังปกป้องสิทธิที่จะไม่รู้ตัว หรือสิทธิที่จะทนทุกข์อย่างนั้นหรือ ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครแย่งมันไปจากคุณหรอก เมื่อคุณรู้ว่าอาหารบางจานเมื่อกินเข้าไปแล้วทำให้คุณป่วย คุณยังจะกินมันต่อแล้วบอกตัวเองว่าป่วยก็ไม่เป็นไรหรือเปล่าล่ะ